พร้อมเลยเนาะ มันก็ บางครั้งมันยังไงล่ะ
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวคุณพี่แก หาที่มัด เชือกก่อนนะครับ โซ่สลิง
โอเคมาแล้ว แต่ช้าๆนะครับรถเบรกไม่
โอ้รถไถมาแล้ว อะไร
ขึ้นไม่ได้นี่
ครับ มาแล้วรถไถ น้องเต๋า นี่ครับ มีน้ำใจครับมีน้ำใจมาก
แรกๆมันก็ไม่เป็นไรมากหรอกแต่ไปกระแทกมันจะมาก
คูโบต้า LC 508อ๋ออันนี้ทำเป็นตัวยกล่องแล้วก็ทำเป็นตัวกวาดเลยเนี่ยกวาดดินไหม
ต้มก็พอดีเลยพี่ตุ๊ก
ไอ้ยะ เต๋า ลากไปบ้านพี่เด้อ
ได้ครับพี่
นั่นแหละ
ได้
เดี๋ยวให้แกไปวางเครื่องใหม่
โอ้ใส่หางเลยบ่
เกาะตรงไหนเต๋า
เอา
มัดกับพันเลยก็ได้พี่มัดข้างก็ได้แล้วได้หมดเลย
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไม่ลอยนะ
ช้าๆเด้อเบรกผมไม่ค่อย
ว่า ได้ไหมครับสโลว์เลย อึ๊บ โอ้ แจ๋ว ไปแล้วครับ สุดจัดเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆมากครับ ที่พากันมาช่วยนะครับครั้งนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วยเหลือกันครับ มีอะไรก็ดูแลกันครับ
สุดจัดสุดจัด ไป เอาอุ้ยตำรวจมาทำไมนี่ <laughs> โอ้ตำรวจมาช้าไป สุดยอดเลยครับ เรามาเจอ พี่ๆมีน้ำใจครับ มาช่วย น้องก็ไปเอารถไถมาช่วยละเฮ้ย ทำไมมันสะบัดอย่างนั้นอ่ะ
นั่นแหละ สะบัดแรงมากเลยนะ
ดูอะ ดูอะดูมันสะบัดดู โอ้
ล้อมันน่าจะขืนกันหรือเปล่าข้างหน้านะ
ฮะ ดูมันสะบัดดู แหมฟึดฟึดฟึดเลย
โอ้ดียังได้ รถไถลากเนาะ
เนาะ ถ้ารถกระบะลากยากอยู่
ยากอยู่
มันไม่มีที่เกาะเลยแหละสำคัญนะครับ เกือบตกถนนก็เมื่อกี้โอ้ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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  โอ้ยเป็นยังไงนี่พี่
เหมือนมันขืนหรือเปล่า
เอา มันหนักไงแกบังคับพวงมาลัยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายโอ้ยโคตรเสียวเลย
โอ้ย
โอ้ เออ ล้มมานี่งานเข้าเลยนะ
ก็เหมือนรถลากรถพ่วงธรรมดาของเราเนี่ยนะเนาะ ถ้ามันเวี่ยงนะเวี่ยงมันเวี่ยงหนักด้วยนี่
โอ้ ใจหายหมดเลยเมื่อกี้ ดูทำไมมันไปอย่างนั้นอ่ะ โอ้
ใจหายเลยพี่
เอา จังหวะเบรกจะเอาอยู่บ่บัดนี้ ลงมอไปด้วย
เบรกกี่ล้อเนี่ย
ดิดอันเดียวดิดหน้าอันเดียวอ่ะ
บอ
นั่นแหละ จะถึงแล้วครับจะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ ดูแกเปลี่ยนเครื่อง มอเตอร์ไซค์ครับเปลี่ยนเครื่อง3 ล้อแล้ว โอ้โอ้โอ้ เบาๆเด้อเตาเบาๆเตาเบา เบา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  เออเบรกอยู่นี่แหละเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวลงไปก่อน เบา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  โอ้ เมื่อกี้สายแรงมากเลยพี่
ได้อยู่ครับ
เกื
เพราะผมเบรกด้วยไง
อบตกถนนอ่ะ
ผมเบรกทีนี้มันจะสาย
ไปเอกไปเอกไปเอกเบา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  ไป พอพอ พอ ถอยถอยถอย
ง่าย
สุดใจเลยครับ ขอบคุณเต๋ามาก
ไม่เป็นไรพี่ช่วยๆกันเนาะคนเรา
ครับ กี่ปีแล้วรถไถนี่ กี่ปีแล้ว
ประมาณ14-15 ปีแล้วพี่
โอ้
ตั้งแต่ผมยังเด็กน้อยอยู่เลย
ยังไม่เคยทำเครื่องเลยมั้ง
ยังพี่ รถ
ยอดเลย
เครื่องแบบปกติใช่พี่
ทนนะรุ่นนี้ทนเนาะ ทนมากเลย
นี่แหละ อยากได้ตอนซื้อมาอยากได้แบบรุ่นแบบนี้แหละพี่มันอย่างงี้
เออ ทน อันนี้ทำเพื่ออะไร
อ๋ออันนี้ตัดร่องให้แบบวางมันเวลา
อ๋อ
เราวางมันแบบให้มันไม่ตกจากร่องอ่ะพี่นั่นแหละครับ
เออพอท่าไป
ตัดให้แบบปัดเวลาวางมันก็นั่นแหละครับนั่นแหละ
ปาดไปเลย ปกติมันจะแหลมใช่ไหมล่ะ
ใช่มันจะเหลมแล้วปาด
ปาดเสมอไปเลยย่า ไอเดียแจ๋วเลย
ไปทางไหนพี่ทุกวัน
อยู่บ้านละหก
อ๋อ คือสระไอ้สระข้างหลังนะ
เออสระประปาแหละ
เดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวออกรถมาเดี๋ยวไปหาวิ่งด้วย
ออกมาเลย
นะครับว่าจะออกรถมาสิ้นปีนี่แหละ
เจอ สิ้นปีป่ะ
ครับ
เอารุ่นไหน
ว่าซีรีส์เหรอ
ซีรีส์ เมกา
นั่นแหละ
ได้ไหม
ผมเห็นแกขับผ่านมาตั้งแต่นานผมไม่รู้ว่าแกมาช่างอยู่ตรงไหนสีแยกตรงนี้เลย
ตรงไหน
ไม่แกเห็นแกขับผ่านมาตั้งแต่นานแล้วไม่คิดว่าจะเห็น ไม่รู้ว่าแกมาช่างอยู่ตรงสี่แยกตรงนี้นะ
บอ
ครับผมไม่รู้
อ๋อเห็นผ่านตรงนั้นนะ
เห็นผ่านตรงที่ผมนั่งเล่นกันเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ไม่จะมาแก
หรือว่าเป็น
ต้องการใช้ไฟ
อ๋อ
แกจะมาเปลี่ยนเครื่อง
ครับ
ทำที่เปลี่ยนเครื่องไง
ครับ
ก็เลยพี่ก็เลยให้มาทำอยู่นี่ถ้าไป
โอเคครับ
ทำอยู่ศาลามันต้องขอเขาเนาะ
อ๋อ นั่นเลย
มันจะเกรงใจผู้ใหญ่เขา
แล้ว
แกวางเครื่องใหม่
เห็นแกขับผ่านผมก็ ว่าแต่เครื่องใหญ่เนาะ
<laughs>
แต่ถ้าเครื่อง200นี่ว่าใหญ่อยู่เพราะว่ามันสองเท่ากับตัวนี้เนาะ
ครับ
เครื่อง100กับเครื่อง200มันก็ ต่างกันเยอะเลย
ครับ
ถ้ามันติดถ้ามันสมบูรณ์ก็คิดว่าเนิน นี่ไม่ได้กิน
เนินไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ครับ
ไทเกอร์รถทริปสมัยก่อนเนี่ยเครื่องเดียวกัน
อันนี้ถอดยากไหมพี่
อันนี้ถอดน็อตแค่2ตัวเองครับแล้วก็
อ๋อ
ถอดพวกไอ้ ระบบพวกคาบูออก
อืม
ก็ไม่เยอะนะ
แล้วก็ยกตัวนั้นมาวางดูใช่ไหม
ครับเฉพาะถอดนี่ก็ไม่ถึงชั่วโมงครับ
บอ
ก็ถอดแป๊บเดียว
เออ
แล้วก็ลองเอาตัวนั้นมาเทียบดูว่ามันจะต้องทำอะไรตรงไหนบ้าง
ครับ
แล้วเวลาประกอบไปแล้วเวลาถ้ามัน มีการเสียหายมันก็ถอดได้อะไรประมาณนี้ มันต้องดูตรงนั้นนะ
มีอาวุธคู่
วางเครื่องหัวตั้งได้
อาวุธคู่กายครับ
ตั้งธรรมดาเราไอ้ไทเกอร์
เอาไว้สำรอง
ไอ้ไทเกอร์
ครับ ก็วางคือใช้ตัวนี้เป็นหลักเนาะตัวนี้
สุดจัดไปเลยโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรอดู
เรายึดได้
คุณพี่วงแกจะเอาเครื่องมาวาง
ตัวนี้เป็นหลักแล้วเรามายึดให้มันแน่นๆ
ดูว่าต้องแปลงตรงไหนบ้างครับสวัสดีครับผม